แม่นี่ ราคาห้อง 4,000 ได้นี่
14,000คือห้องหลายขึ้นกว่าเก่า
ห้องหลายคือเก่าแน่มันซื้อแพงกว่าเก่า
เนี่ย บอกว่างัวถือลงนี่ซื้อแพงกว่าเก่าเป็นจังไดก็ได้ซื้องัวนั่นบางหัน 12,000 วันนี้เป็น 14,000
เขาบ่ขายให้ใช่ป่ะ
โอ้ยมันก็บ่ได้ขายแล้วอีพอไอ้บางหัน 12,000 ใหญ่กว่านี้บัดนี้ 14,000 น้อยลงนั่นเด้น้อยๆคอรอนี่บัดนี้
ตัวน้อยก็รอจะเป็นของไผดอก
บ่ โอ้ย
ห้อง 14,000 เพิ่นขาย 3,500 ขาย
บ่คือใช่แล้วบ่คือใช่แล้วมื้อนี้เบิ่งแมวแล้วบ่คือ
งัวหน่อยราคาสูงแล้วมันบ่หลายคือว่าได้ติดกันว่าสิเป็น
สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เช้าวันพุธ ที่ 21 สิงหาคมพี่น้อง อยู่กับบรรยากาศการซื้อขายตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบอุบลราชธานี บางตาเนี่ยจังหน่อยพี่น้องนัดวันพุธ ที่มาเลือกซื้อก็พอได้ซื้อ แต่ว่าขายบ่หูพี่น้อง ถ้าพี่น้องไปอัปเดตราคาทางในมันสิเป็นยังไงมื้อนี้ มันสิขึ้นหรือสิลง โอ้
ลงสตอรี่ก่อน
มื้อนี้พ่อใหญ่เขียวเปลี่ยนแผนในงัวเนื้อมา งัวเวียดนามได้นี่
เวียดนาม 15,500
โอ้
ราคาห้องราคาห้อง
15,500 ราคาห้องห้วย บ่ทนเอาแล้วเนื้อ แต่ไปเวียดเขาซื้อถือแน่ เขาให้จักบาทเลยเวียด
3,500
ว้าย 5,500 ก็ว่าเนื้อบ่แห้งละ 3,500 ว่าซั่น สิขายแล้วบ่เสียไปส่งเขาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยัง ขายอยู่
มันพอกระเทือนบ่เนาะ เลี้ยงได้อยู่บ่นี่
เลี้ยงก็ได้
โอ้
งัวเลี้ยงนะมันคนซื้อเลี้ยงบ่มีก็เลยสิขายเป็นงัวเนื้อ
คนซื้อเลี้ยงบ่มีใครเป็นเนื้อเขาให้ 13,500 บาทพี่น้อง โอ้ยงัวตัวบักใหญ่หนึ่ง โคตรแห้งงามพร้อมนี่ตัวนี้ใช้เลือดหลายพร้อมนี่เนาะ
เขายังเขาก็ทำเรียบร้อย โอ้โหแม่นเบิด
เฮ็ดเขาเฮ็ดหยังเรียบร้อยเบิด ขนาดมีเห็บผมได้พี่น้องบ่ได้ดูแลรักษาปานใดยังงามปานนี้
งัวเลี้ยงนะแต่ว่าคนซื้อเลี้ยงบ่มี ก็เลยกลายเป็นงัวเนื้อไป
คนซื้อเลี้ยงบ่มีเป็น งัวเนื้อ ป่ะ ไว้ฮะบ่ได้ไว้ออกให้พี่น้องพออยากได้บ่โทรไว้เฮา
066 059 4416
บ่ขี้หลายได้งัวแบบงามเลย
แม่น
ตำนี้ก็บ่มีพร้อม
บ่มีตำหนิหยัง
ในห้อยเหงาขนาดเลยพี่น้องมื้อนี้
ตัวแม่ 7,500 มื้อ
นั่นก้อนๆนั่นร้อยนี่ขายดีแท้เด้
แม่นอยู่
นั่นนี่เขาหักบ่มาซื้อ
แม่น
เขาพ่อแล้วบ่
ขายดีเนี่ยอร่อย
เขาพ่อบ่นอ
มันบ่ทันเข้ามา
ตัวผู้ฮอน5,000อยู่วะ
ห่วย7,000กว่าได้
เนี่ยคือเป็นราคาอยู่ตัวผู้
ห่วยห้องเนาะ
<laughs>
ตัวแม่แห่ง9,500
ขาย
9,500
คันแม่นขายก็คือสิว่านั่นแล้วเนาะประมาณนั้นแล้วเนาะเออ
9,000
โอ้ ก็แม่เป็นตาซื้ออยู่ ท้องเลิกท้องลามดีขนาดเลยสีก็ได้ เอามาบ่ถึงมือเขาเนาะ
แม่น
เออมือเขาซื้อเพิ่นบ่ได้เอามามันบ่ได้นี่ละ
แม่นมันบ่ได้ เห็นเขาซื้อจัง
เห็นเขาซื้อจังได๋งัวมา
ซื้อมา แม่น
เออ
ซื้อมาก็บ่ได้ขายบัดนี้มือเขาบ่ซื้อ
เออ เอาพระจะได้งัวแม่ไปเลี้ยงพี่น้องงาม เบอร์โทรไว้เบอร์โทรไว้เฮา
084-029-1327
สะบังวีระวงศ์ แม่ลูกโอ้แม่มันแก่ แล้วก็แก่นั่นละแล้วก็แก่มาละนี่ ใส่ลูกเพิ่น ตัวผู้กับตัวเมีย 16,500 เพิ่นว่า มันก็ประมาณนี้ล่ะมันจอย ก็ประมาณนี้ล่ะเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วบ่สวยปานใดเนาะ ก็ตามราคาตามสภาพได้สองหัวได้ละ 16,500 โอ้ยละใช้ได้งัวถึงมาขาย
อัน งัวถือบ่มีมื้อนี้ ขายตัวนี้ไปตรวจท้องนี่ประมาณ6
ขายเบิดอ่ะ
เดือน
ใส่
อัน
ไล่มันลุกเบิ่งดู
อีนอนนี่ อันขายเขา20,000ขายเขาละ
ขายเขาเลยเบิ่งให้เบิ่งดู20,000
งัว20,000นี่
โอ้ งัว2 เม็ด งัว2 เม็ด
เราบ่ได้บอกว่าหยังเฮ้ย
ขาย
นี่ขาย 20,000 ตรวจท้องประมาณ6
20,000ตัวนี้ก็
เดือนไปตรวจท้องแล้ว
มัน6 เดือนขายออกเลย20,000
แม่
โอ้
มาตัวนี้บ่ได้ขาย ตอนนี้เขามา25,500
ไล่เบิ่งดู 25,500 ยังสิใหญ่แท้
10,500
โอ้เมียมันโคตรแห้งแล้วนี่สูง2 เมตรพุ่นขาย20,000อีกล่ะ
6 เดือน
ท้อง6 เดือนอีก
ม่าน 6 เดือนไปตรวจท้องแล้วตรวจท้องหันนี่
ตัวแล้วขายแล้ว
ขายแล้วขาย20,000
ตัวนี้หมื่น
ตอนนี้10,500ก็ขาย
หัว หูกับบ่ใหญ่ตัวล่ะ
โอ้เนี่ยแก่วัดไอ้พ่อนี่ไล่สด
ว่าโค้งยังที่ถือแถ 10,500 พี่น้องเม็ด 30 ป่ะเนี่ย
มันมวยไม่รู้มันดอกงัวเขาจับใส่คูนมาขาย
โอ้ เอา
มันไม่รู้มันรู้มันงามกว่านี่
โอ้แม่มันเราขายพอฟังแล้ว20,000ท้องพร้อม
ท้อง6 เดือน
โอ้ย
นี่ตัวนี้10,000 กว่าบาทบาทนี่
ตัวนี้คือสิ ตัวนี้สงสัยสิได้เอาเมื่อ
เอาเมื่อเข้าใจอยู่เอาเมื่อจะไปอ้วนยังมาใหม่
<laughs> ตัวจังว่าใหม่ใส่ ตัวนี้จักบาทก่อนตัวนี้
อันคู่นี่ขายตอนละ10,000
ข้างใหม่
10,000ต่ออีก
โอ้อีกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
นี่แม่สาวหน่อยสองตัวนี่
เอา10,000
ตัวละ 10,000
มี 20 กว่า
ต่ออีกบ่ได้ขายหมองห้อง คู่นี่ขายเลย
22,000ห้องไว้อันนี้มันขายแล้วเทือกหน่อย
คู่หน่อย
ตัวละจักบาทก็เฮ็ดจังซี่
ขายตัวละ700
เท่าไหร่ครับ
15 1500 1500
ขายตัวละ1,500
20,000 1500มื้อเช้าขาย2,000บ่ขาย
บ่อยากได้หลายก็จังซั่นแหล้วสิเป็นหยัง
จะได้หลาย มันบ่ได้ก็สร้างมันเถอะพ่อใหญ่
ได้ขายแล้ว
ขายแล้วคู่นี้ ขาย1,500ตัวละ700กว่าบาท
20,500มันงามได้ล่ะงัวหน่อยแล้ว
ตัวละ 1,700
ตัวละ1,700
นี่ตัวนี้ตัวละ10,000 บาทต่อได้อีก
อ้าว อ้าวตัวละ 10,000 ตัวละ 10,000ได้เบิดทุกแนว
แม่ว่าแม่เครื่องดำเบิด เครื่องดำ
อันนั้นก็1,500แฮงใหญ่
1500
อ้าวเบอร์โทรไปห้องพ่อใหญ่แล้วเบอร์โทรโทรไปโทรไป
นี่ละ เบอร์โทร 086-078-1618
อ๋อใครจะได้เครื่องได้เบิด
เบอร์เก่าละ เครื่องในเบิด
โอ้ตัวนี้งามอยู่10,000เราผ่านเลยตัวนี้ อ๋อใครกำ
ต่อได้ต่อได้
ลังมองหาสาวน้อยต่อได้
ครับผม
เพิ่นให้เท่าไหร่ให้8,500
คนให้ฟันแล้วนี่มันนั่นขายวันไหนเย็น
โอ้เขาให้ 1,000
บ่ ผิดดอกต่างคนต่างซื้อเนาะ
เนี่ย ผู้อื่นเขาให้1,000แหละเจ้าของมาให้ 8,500
ครับบ่เป็นหยังก็ให้ก็ให้
เนี่ย
ผู้ให้หลายเนาะพอเนาะ
ว่ากันนี่ยัน
ผู้อื่นเขาให้เนาะ
แม่นให้ผู้ให้หลายโลด
ผู้อื่นเขาให้เนาะคนละคน
เนี่ยผู้อื่นเขาให้
ไม่ว่าอยากให้ได้สู้คนแน่
เดี๋ยวไป
เที่ยผมก็ถอยออกได้คันเขาให้หลายกว่าแม่นบ่พอ
เบิ่
แม่นของเจ้า
งของผู้ใดมีแต่เพิ่นว่าผู้นั้นให้หลายไปก่อนแล้ว
เออก็บ่ว่า
จังแม่
บ่ว่ากันว่ากันบ่นัวกันฟังซื้อหรอก
โอ้เหยียบคน แม่ลูกใช่ลูกมัน
แม่ลูก
ใช่ลูกมันตัวแดงๆน่ะคือตัวพุ่น
ตัวนั้นพุ่นตัวพุ่นตัวนั้นตัวลูกตัวนั้น
ก็ให้1,000
ก็ให้พันน้อยอยู่
เอา จะได้ขายอยู่บ่จักแล้วคันว่าซั่น มันมีลูกกว้างเด้
ฮะ
จะคุยกันอีก
จะคุยกันอีก
จังคุยกันดีซั่นน่ะเอ้า มันมีลูกพ่วง
ผมมาก็เอามานำแน่มีอยู่หรอก
มื่นหน่อยๆก็ แม่ก็สูงเกือบเมตร 30เลยเด้พี่น้องสองตัวสิเอาจักบาทก็มองเอาน่ะ
ว่าจะเอาน้ำคน
3,000
เป็นทางการมาแล้วนะ
3,000เขาให้1,000แล้วก็อยู่พันกว่าเกือบ2,000ก็ขายได้
วันหนึ่งมัน
พอซื้อเลี้ยง1,000บ่ถึงทุน
มันก็ต้องแล้วค่ารถมา2,500แล้ว
หามันได้
เดี๋ยวนะ
เอาไว้เบิ่งปวดทางพุ่นเพิ่นก็เบิ่งโอ้เพิ่นเบิ่งแม่สาวน้อยนี่บ่ ยังอีส้นเขาแท้ละนี่ก็ได้ เนี่ยสวัสดีครับจังได
มารอซื้อครับ
เอาซื้อมื้อนี้มันถือกี่ดอก
ถือเรียกมันนี่
ถือตัวนี้
แม่ลูกก็มัน
10,000นี่เขาให้แล้วนี่เพื่อนไปจังน้อยเราก็ขายนี่ แม่ความนี้เด้บัดนี้
โอ้ย
ฮะว่ากระทานตัวกระเทินพันแต่เขาให้พันแล้วบ่ได้ขาย
เตื้มให้ เออแม่ลูก
เอาว่าไป 3,000เพิ่นว่าเพิ่นจังได๋ในลูกมันก็งามอยู่ เพิ่นเร่งตัวใดเพิ่นก็เร่งคักแท้เด้อ
เร่งแม่สาวหน่อย
ฮอดหมื่นอยู่บ่
มาห้องมัน500แล้วขายก็สิบ่ถึงหรอก
มันก็บ่ถึงแล้วเนาะ
ครับ
เอาให้เพิ่นเลือก เอาเบอร์โทรแม่ลูกดิซะก่อนมาเบอร์โทรแม่ลูกไว้หาเพิ่นอยากได้นำนั่น
แม่ลูกเสาหาแล้วเด้อ
นั่นล่ะเบอร์โทรเท่าใด
สุดท้าย
เบอร์โทรใด
มันบ่มีเบอร์โทรบ่ได้เฒ่ารุ่นนี้บ่ใช้โทรศัพท์
อ๋อมีเบอร์โทรกับ บ่ใช่ก็บ่เป็นหยังหามีผู้อยากได้นำ
น้ำขโมยตู้บอยนี่อยู่
เอาทีมงานเสียบอยก็ได้ ลูกตัวผู้มันใหญ่เนี่ย แน่คือให้นักเรียนเฮ็ดเอาเองผอ.คือบ่ฮู้ลิ้นให้ <laughs> โอ้ยบ่ได้เด้อให้นักเรียนลิ้นเอาเองห้วยตัวนี้คือคักแท้ตัวนี้ เออ
บ่แพงเลยพ่อ
เท่าไหร่ล่ะนี่
6,200
โอ้ย โอ้ย
โอ้มันเป็นจังไดเนาะงัวนี่เนาะ
โอ้ยังมี200อยู่ อันนี้จังไดบัดนี้อันนี้
6,800ครับ
ฮะ
6,800
แน่ ยังเทียบต่างกันเลยนี่ 6,200
โอ้ยตัวนี้เพิ่นห้อง5,000เพิ่นเว้าไปซื่อ
โอ้ยเว้าซื่อๆก็จะว่าซั่นนั่นคือนี่โอ้ตัวนี้คืออยู่ตัวนี้ แก่พร้อมเนื้อดีพร้อม
6,800ต่อได้
โอ้ยคักเติบเนื้อ กินบ่เบิด
ตัวนี้ก็7,500นี่
7,500ตัวผู้
ของขาของแข้ง
ตัวรับจังหวัดเลย
รำ5,000ปลายเลยครับ5,800
โอ้ยหมาลำช่วงสิว่า
นี่ผัวไปใส่สังฆทานบ่ละลงให้นั่น
มันมมีสังฆทานที่ละพ่อ สังฆทานมันต้องอีกเดือนหนึ่งมันจะมีสังฆทาน
โอ้ยเขาก็เอาเข้าพรรษาอยู่บ้านเอาไปหลายบ้านเลยตัว โอ้ตัวนี้บ่เปลืองข้าวคั่ว
บ่เปลืองบ่เปลือง
5,000กว่า
5,800ครับ5,800
5,800ห้องไว้
ห้องไว้ 5,800
ทั้งเบิดห้องไว้5,000คือกันนี่พี่น้องนี่ตัวนี้
บักทิศไล่มึงให้กูจักบาททิศไล่มาโลดสิขายมึง
นั่น
มันเหลือหลายตัวกูมีเงิน
เอา
ซอยกันเลย เท่าไรมึงให้
ย้อน
อย่าว่าย้อนเทินไปจังหวะกูสิขายมึงเลยกูบ่สิได้ดอกงัว
ย้อน 5,000 แม่นบ่ย้อน5,000แม่นบ่
อันขนบักตำแย่กูบ่ได้มันค่ายนี่ขนมันค่ายมันค่าย
เออ
สร้างมัน
ย้อน 5,000
ขนบักตำแย่นี่
เออ
เตะเตะตากูเสียวมาลงให้เขาดอก มึงได้ขายมึงก็ซอยกูนี่ล่ะ
เอาไปจากไรเอาไปใส่สังฆทานพี่น้องไปจากไรไปใส่สังฆทาน ไปโทษไปเฮาใส่สังฆทานคือเก่าหามีผู้จากไรไปใส่สังฆทาน
088 ครับ
เอา088
471
471
8610 ครับ
8610
มีหลายครับหลายครับผมสองตัวหมื่นก็มี
ไหน
สองตัวหมื่นน่ะ
สองตัวหมื่นก็มีเอามีบัตรโซแนว
ตัวมึงนี่ขาย
สองตัวหมื่นสองตัวหมื่นนี่
ไอ้ตัวนี้ออกแล้วนี่เด้นี่เด้
สองตัวหมื่นอันนี้จะพันฮอน6,000อยู่บ่
วาย
7,000 กว่าครับ
บ่ เดี๋ยวว่าบ่ฮอด6,000เสียไปตกพูด
ตัวละ852ตัวหันราคาห้อง
เออฮะเออแล้วฮะแล้วฮะเอา
ราคาขายราคาขายกับ 77 นะ
ตัวนี้บ่เปลืองข้าวคั่ว ตัวนี้มันก็สิย้อนหาคือเราว่าแล้ว มันบ่อ้วนเนาะ
ตัวน้อย
ตัวน้อยอ้าวว่าไป มีผู้เว้านำอยู่บ่มื้อนี้
ผู้เอาน้ำอยู่บ่ได้ถือครับบ่ได้ถือ
<laughs> บ่เพิ่นให้หลายปานใด
เพิ่นให้82ร้อย
โอ้อีกแล้วเนาะบาดนี้เนาะ
ซื้อมา85อยากดันเอา86 บ่ได้กิน
โอ้ เขา ก็สูสีกันอยู่เด้ล่ะเนาะ
เอ็มร้อยแน่ว่าจังซั่น นอกก็ใกล้กันอยู่ดอกเดี๋ยวผู้ให้เพิ่นก็ได้เสือก็
กับ เออใกล้กันอยู่
รอๆกับสวยๆนั่นเป็นผู้ให้
เออ
โอ้ย
เจ้าน่ะมันซื้องัวดีอยู่ตัว ถ้าเห็นเคยเห็นมันซื้องัวดีแน่อยู่เด้เจ้า
บ่ซื้อดีอยู่เราก็ให้
เออ ห้อยคันเขาให้คันเขาให้ซ้ำนี่แสดงว่าเขาซื้อดีเติบอยู่
เราพอฟังอยู่เด้เว้าเป็นดีพร้อมเว้าดีพร้อม
เห็นเราซื้อหลายงานแล้วเราซื้อแพงแน่อยู่8,000 กว่าก็ถือว่าพอซื้อตัวนี้โอ้ยเรื่องเป็น
อ๋อซื้อ อยู่นั่นล่ะอยากขายความอยากขายนั่น
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
อย่าเอาง้อมาแลกเงินเพิ่น
เอ้า นั่นน่ะได้เพิ่นก็ได้นั่นไป
มา
เว้าเอาเดี๋ยวขายแท้อยู่ดอกเดี๋ยวขายแท้ เอาไปใส่ปุ่นเว้ากันเอา
โอ้ยลุงขายจะเอานะแค่นี้ เนี่ยมันเกี่ยว
ค่ารถคงก็เสียฟรีตายเลยครับ
มันเป็นอย่างไรแม่มันคือบ่ซื้อโอ้มัน
แม่มันงัวเป็นงัวขาวนะครับงัวขาว
กันเนื้อแดงคือเก่า
เป็นงัวขาวแต่ว่าคนราคาห้อง22,000
กับลูกมัน
บอครับแต่แม่มันลูกมันขายไปแล้ว
นี่
นั่นแต่แม่มันครับคนว่าเด้
โอ้พอพันอนาคตพอพันได้ลูกมันนี่หูงามขนาดเลย โอ้ผ่านตัวนี้ก็ได้ ได้จักบาทแล้วพอจะเคี้ยวเนื้อบางหัน หมื่นเท่าไหร่
บ่ได้ขาย
ว่ายว่าแม่นขายออกเขาคือหุ่มอยู่ เขาคือหุ่มดีอยู่ไม่ต้องได้ขายอยู่สะดอกโอ้ ยังที่ถือแค่มือนี่
งัวแดงงัวนี่
เออ <laughs> มันจอยเบิดแล้วแม่นี่พอเอาออกแล้วมันหานัดเลยเด้นี่
ไม่เลยนี่
เฮ้
ไม่ขายเมื่อไหร่วัน ไม่เลย
ขายออกเปลี่ยนตัวใหม่ ตัวเก่าเลยเนาะนี่เนาะ
บ่ไม่
เนี่ยซื้อจังนี้คือตัวเก่าแท้
ชุดไม่มาได้นี่
โอ้ยซื้องัวปันงัวตัวเก่าจักซื้อจังใด ว่าแม่นตัวนั้นมันหานัดเลยจนมันจอยแต่เซ็นว่าสิว่าเดี๋ยวนี้
เนี่ยตัวนั้นขายไปได้
โอ้ขายเบิดได้ขึ้นคืนบ่ล่ะ
หมดแล้ว
<laughs>
มีอยู่มีอยู่
เออ
มีอยู่มีอยู่
เอามีอยู่
มันบ่หลาย เล็บนิดหน่อย
เอายังไข่ได้เลี่ยมอยู่ ใส่เอาซุ่มเนี่ยมาเมื่อนี้
โบดโบดโบดสองนอนอยู่
เอาโบนงามๆจักบาทก็โบนงามๆนี่
เพิ่นถามเบิ่งเจ้าของเขาแล้วของตลกพัดเลย
จักบาทก็โบนงามๆเฮามื้อนี้จักบาทก็
16,500
16,000 เม็ด40พุ่นนี่พี่น้อง16,000งามอยู่โอ้กระทบ โอ้ไข่สูงเกิงเดิงเลย
ว่าบดครบเครื่อง
ครบเครื่อง 16,000อยากได้ แล้วมื้อนี้เอาแต่แม่ บ่เล่าใจดอกซุ่มนั่น
นอนอยู่นั่นตัวนึง
บ่เล่าใจตัวนั้นบ่คือแม่นี่คือโกมู16,000เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงพี่น้องสายเลี้ยงได้แควหรือยัง ห้วยว่ามันสิพร้อมสม
สาวฟันน้ำนม
เอายังฟันน้ำนมอยู่ ยินดูบาซินหน้าแบบงามเลย ซุปนี่กับแม่น
ที่แม่นี่ ราคาห้อง 4,000 ได้นี่
14,000คือห้องไรขึ้นกว่าเก่า
ห้องหลายถือเก่าแน่มันสิแพงกว่าเก่า
เนี่ย บอกว่างัวถือลงนี่ซื้อแพงกว่าเก่าเป็นจังไดก็ได้ซื้องัวนั่นบางหัน12,000วันนี้เป็น 14,000
เขาบ่ขายไงใช่ป่ะ
โอ้ยมันก็บ่ได้ขายแล้วอีพอไอ้บางหัน12,000ใหญ่กว่านี้บัดนี้14,000พันน้อยลงนั่นเด้น้อยๆคอรอนี่บัดนี้
ตัวน้อยขอรอจะเป็นของไปกับบ่ฮู้
บ่ โอ้ย
ห้อง 14,000 เพิ่นขาย 3,500 เพิ่นขาย 3,500
บ่คือ บ่คือใช่แล้วบ่คือใช่แล้วมื้อนี้เบิ่งแมวแล้วบ่คือ
ว่าหน่อยราคาสูงแล้วมื้อนี้มันบ่หลายคือว่าได้ทิศ กันว่าทิศมัน
ถูก มันแพงเลยมันถูกเลยพี่น้องมันแพงขันจังซี่เออแพงขันจังซี่
แพงแล้ว
ซื้อมาแพงก็ว่าแพงเอา
แพงแล้ว ราคาห้อง 14,000 ล่ะ
เอาเบอร์โทรไปซั่นน่ะ
082
ฮะ
082
082
994 5531
994 994 5531 เออแม่โบนนั่นก็
เออ
ติดต่อกันได้ทีมงานเดียวกันนั่นล่ะเออเขาจักได้ โอ้ แซ่บเมืองอุบลหมานที่ซั่นมื้อนี้ ก็แน่นอนเถอะว่า สมซื้อเป็นแชมป์ดีตัวนี้
14,100ครับตึกสีขาว ทะเบียน 2772 ครับ
เฮ็ดหยังล่ะอาจารย์บองเฮ็ดหยังล่ะ
เงินมาจากครับว่า 14,100
หมื่นเท่าไหร่นั่น
13,000
ซื้อถือคนดอกเว้ย
ถือจังไหนงัวแพงเลย
โอ้ย
มาเงินผมเวียดจมอยู่แต่ก่อนก็มาลงจังซี่มันวะ
ทำนี่13,000มาแพงก็จักสิว่าจังได๋แล้วเนาะ
ถ้าบ่เพิ่นบ่ทำไมเอ้าอย่างนี้ก็ขึ้นก่อนก็บ่อยู่ห้องมันก็เล่าอยู่ที่นี่เลยครับ
13,000โอ้ย แม่นี่เด้แม่นี่เด้โอ้คนละทีมงานตัวนี้ตัวนี้สีน้ำเงิน
อ๋อผมก็ลงมาซ้ำนี้ผมอยู่แต่4,000กว่าอยู่เข้าใจบ่ครับมันสิบ่
เงียนไป มึงว่า เสียเอน้ำเนี่ย ว่ามาสองรูปแบบเลยมื้อนี้
พี่น้องเพิ่นฝากมาขายครับ
แม่ลูกคือ
แม่ลูกที่นี้ครับแม่
โอ้แม่ลูกอีหลี
ลูกแรก
พี่น้องฝากมาขาย
แม่ครับ
หมื่นเท่าไหร่
เพิ่นว่าให้ฝากของไปหน่อยๆก็ได้
ขามท้องไม่ได้น้อย
เป็นของเพิ่นนะ
ดึงมาจังเลยมึงดู
ฝากของไปแล้วแต่สิให้เพิ่นว่า
โอ้อ้าว
แต่ทุกอย่างทุกอย่างผมประกัน
แม่มันสีงามอยู่
แม่ลูกลูกแรก
ลูกแรกเป็นว่า อ้าวมือลึงงาม อ้าวเสียเอรับประกันโอ้ยงามอยู่สีได้สีได้สีได้ ผมมีเปี่ยวมีด่างเลย เอาลูกไส้ ว่าจะเทิร์น20,000ขายเพิ่นวะ
ให้สองเท่าไหร่ก็ว่าเลย
สองเท่าไรก็ว่า อ้าวใครสนใจโอ้สีงามของแกอยู่มันหักอยากจอยเนี่ยว่ามันอยากจอยแต่ก็จอยนั่นล่ะ ว่าเลี้ยงบ่สมบูรณ์ปานใดดอกลูกก็จอยแม่ก็จอย
ผู้เฒ่าเพิ่นสิเศร้าเลี้ยง
อ๋อคัน เพิ่น20,000ใครจะได้เอาไปเลี้ยง เอาเบอร์โทรไปนำ
084-940-7942 ครับบ้านคำเนียงพัทลุง
ใส่เลี้ยงใครสนใจทักมาเลยนี่ เสียเอประกันมีตำหนิขึ้น เงิน
ทุกอย่าง